จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า แล้วสำหรับ Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ งานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน จากการผสานความร่วมมือจาก ห้า องค์กรธุรกิจชั้นนำด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับสากล ซึ่งภายในงานเปิดพื้นที่หลากหลายโซนให้ได้เยี่ยมชม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด feed ขอเอาใจคนรักโลก พาไปส่งต่อสิ่งดีๆในโซน SX REPARTMENT STORE พื้นที่สำหรับเปลี่ยนสิ่งของในบ้านที่ไม่ใช้แล้ว แต่ยังมีประโยชน์ และสามารถนำมาใช้งานต่อได้ อาทิเช่น เสื้อผ้า อุปกรณ์เครื่องเขียน ตุ๊กตา หนังสือ ผ่านการ reuse และรีไซเคิล นอกจากนี้ สิ่งของที่ได้รับบริจาคบางส่วน จะถูกคัดแยกนำไปเพื่อจำหน่าย และนำรายได้ทั้งหมดไปมอบให้การกุศล ส่งมอบคุณค่าใหม่ให้แก่สังคม โดยมีจุดรับส่งต่อที่งาน SX สองพันยี่สิบสี่ บริเวณ SX Space ชั้น G และ SX REPARTMENT Store ชั้น แอล จี สำหรับเพื่อนๆท่านใดไม่สะดวกนำสิ่งของมาบริจาคที่งาน SX สองพันยี่สิบสี่ แต่อยากร่วมส่งต่อสิ่งดีๆ ทางงานยังเปิดพื้นที่ หก แห่งสำหรับการเปิดรับบริจาค ได้แก่ อาคารไทยเบฟควอเตอร์ ที บี คิว ถนนพระรามสี่ เดอะพาร์คคิว ถนนพระรามสี่ อาคารแสงโสมถนนวิภาวดี อาคาร ซี ดับเบิลยู Tower ถนนรัชดาภิเษก เดอะสตรีทรัชดา และสามย่านมิตรทาวน์โคออป